หมวก สวัสดีค่ะ มื้อนี้แนนซี่จ้วดจ้าดมาเลาะป่านะคะ มาหาเห็ด มาเบิ่งพ้อเห็ดเผิ้งนกยูงกลุ่มแรกพี่น้อง ลบมาเบิ่งค่ะ มาเบิ่ง แบบตื่นเต้นแฮง ตื่นเต้นอีหลีนี่ จะเบิ่งหน้าข่อย พี่น้องเบิ่ง นี่ หมู่บักใหญ่หนึ่งเห็ดเผิ้งนกยูงพี่น้อง พี้ พี้ มาทางพี้ มานี่อีกพี่น้อง เบิ่งติ ดอกบักใหญ่ แล้วก็มานี่ เบิ่งเด้อ หมู่นี่มันสิได้จักดอก เบิ่งพี่น้อง พี้ นี่นะ โอ้ย ตอนซ้อนพี่น้อง หันมาทางนี้ นี่ก็ดอกน้อยหนึ่งอยู่แจนั่น นี่ค่ะ นั่นดอกน้อยหนึ่ง อวยมาทางนี้ทางข้างนะคะ นี่ นี่ก็แม่น นี่อีก นี่อีก หอมก็เห็ดปวก เห็ดปวกออกบ่จัก ตืดมาเคลียร์ตัวพี้ไว้ ตืด พี้ เป็นป่าอยู่พี้ อย่าเหยียบ พี้ พี้ ย่ามานี่ นี่ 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 มาฝั่งทางข้างนี่ พุ่น พุ่น แล้วก็ข้างพี้ พี่น้อง พี้ สองดอก นี่พี่น้อง กำลังออกแบบ โอ้ย แบบม่วนเลยอะ เก็บเห็ด ตกใจเลย เป็นป่า พี่น้องเก็บก่อน เฮ้ย กองกันไว้นี่ บ่แม่นน้อยๆ เด้นี่ เดี๋ยวเฮามาตัดขาเทื่อเดียว เกือบเหยียบบ่นาง เคลียร์ไว้กับบักหลายนะพี่น้อง เห็ดเผิ้งนกยูงกำลังออก อุ้ย มีแต่ดอกเป็นตาแซ่บ อุ้ย แนมแหละ โอ้ย โอ้ย ตืดกำลังออกกะสนั่นนั่งข้างหาเงื้องเบิ่งดีๆ แล้ว นี่ วิดีโอไวโพดว่าหั่น ดอกน้อยๆ มัน หมู่เดียวพี่น้อง ป๊าด เก็บบ่ทันเบิดได้นี่ค่ะ เดี๋ยวไปเก็บอีกก่อน เอาใส่กะต่าไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวจะมาตัดขานำก้นนะคะ เพราะว่าเฮาบ่มีเวลาตัดขาเนาะ เดี๋ยวเฮาสิตัดขาอยู่ป่านี่แหละค่ะ ให้มันเป็นเสื้อต่อไปเนาะ ใส่กะต่าก่อนค่ะ ไปเก็บอีกดอกใหม่เนาะ เดี๋ยวเฮาจั่งสิมาเคลียร์นำก้น โอ้ย มีแต่ดอกแบบพอดีกินงามๆ เลยพี่น้อง นี่ เบิ่ง ตัวนี้เห็ดเผิ้งข้าว เดี๋ยวค่อยตัดขาเนาะ ต้นซ้อน มีแต่เห็ดเผิ้งนกยูงบ่นี่ ฮะ โอ้ย ได้หมู่บักใหญ่เลย มานี่อีกพี่น้อง ตั้งสุกลูกเสกเล็กบัดนี้ มีแต่ดอกพอดีกินนะ บ่มีดอกบานเกินเหตุ
นี่ดอกนึงนี่หมอ
ดอกน้อย เบิ่งพี่น้อง โอ้ย ออนซอน อันนี้ก็สิเป็นเห็ดเผิ้งข้าวเนาะ ใส่ลูก แม่น อุ้ย เห็ดเผิ้งข้าวกับหมู่ เห็ดเผิ้งข้าวกับพ่อเห็ดเผิ้งข้าวบัดนี้พี่น้อง พุ้นดอกหนึ่ง อุ้ย โอ้ โอ้ เอาไว้ก่อน ไว้นี่ก่อน เนี่ย เห็ดเผิ้งข้าวกับพ่อเห็ดเผิ้งข้าวพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พู้นน่ะ ทางใน แฮ่งเปิดไปแฮ่งพ้อ ผ่านไปผ่านมาก็มาพ้ออีกดอกหนึ่ง เห็ดเผิ้งนกยูง เห็ดเผิ้งข้าวอีกพี่น้อง ดอกกำลังพอแกงเลยเนี่ย ได้เกือบกะต่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเฮาจั่งสิไปตัดขาเนาะ ตัดอยู่ป่าแหละ แต่ว่าขอหาอีกก่อน มันหลาย ข้าวจ้า สองดอกเฮียงกันต้องส่อง อุ้ย มางามแท้ สองดอกน้อย เห็ดเผิ้งข้าว เอา อีกดอกหนึ่ง อยู่ในป่าไม้พี้ แข็งเกิดเดิดอยู่ สวย เห็ดเผิ้งข้าว ก็อีกดอกหนึ่ง พอดีงามเลยค่ะ ดอกพอดีแกง มีแต่ดอกงามๆเลยค่ะ กำลังขึ้นแบบ มันบ่ถืกฝนเนาะ สองดอก อยากชะลาแน่ไปนึ่งเอา โอ้ ตัวนี้ตั้งแบบบักงามเลยพี่น้อง งามแฮง เห็ดเผิ้งข้าว เป็นเงาเป็นเงาอยู่ เฮ้ย เดี๋ยวยังไปตัดขาทีหลังเนาะ ข้างอีกดอกหนึ่ง ปวกจ้อดอกนี่ ตัวนี้ขาสั้น บ่ออกเป็นหมู่เนาะ ดอกนี้ดอกใหญ่มาก แข็งนำ อู้ ดอกบักงามหนึ่ง อุ้ย แข็งปกเลยค่ะ นี่ดอกหนึ่งขายาวๆ อุ้ย ดอกงามขนาด แข็งปกเลยนี่ เค เค อุ้ย ดอกแข็งงามขนาด โอ้ย มีแต่ดอกงามๆ มีแต่ดอกงามๆ พี่น้อง สามดอก เดี๋ยวหาอีกก่อน นี่ค่ะ เฮาได้มา เฮาก็จะมาขนออกมา ปาดขาเนาะ ขนออกไปก่อน เฮาสิมาปาดขา ปาดขาเห็ดเผิ้งนกยูงที่เฮาว่าละปาดนั่นค่ะ อุ้ย เก็บออกมาปาดก่อน สิได้ให้มันเป็นเชื้อต่อไป เห็ดเผิ้งชาดไหมคะ จะได้มาตัดขากัน โอ้ ปวกมาแต่ไสเนาะ มาแต่เห็ดตัวใดเนาะ พี่มาถ่ายเบิ่งตัวพี่เลยนี่ ค่อยๆ โยกไป กล้องมันจะสั่นเลย เบิ่งไง เบิ่งนกยูง หมู่เดียวนี่สิ เก็บบ่หันนี่กับน้อง อุ้ย หมู่เดียวคักๆ คือสิมาตัดขาเนาะ ตัดขาไว้ปลายน่ะ ให้มันเชื้อต่อไปปีหน้า โอ้ย เห็ดเผิ้งชาด เห็ดเผิ้งนกยูงหมู่เดียวพี่น้องเว้ย โอ้ย โอ้ย เห็ดเผิ้งชาดไม่หลง แซ่บนะคะ เอาก่อน ไว้ก่อน ตับไปก่อนทีละ มาตัดขาออกพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาวตัวนี้ที่ค่ะพี่น้อง งามหลาย เผิ้งนกยูงหมู่หนึ่ง ดอกน้อยๆ ก็ไม่เผิ้งชาด กำลังงาม แบบบ่เสียเที่ยวเลย มาก็มาหลากหมู่ มา 4 โมงเช้าพี่น้อง ไปถิ่มไปป่าให้เป็นเชื้อต่อไป โอ้ย งามเด้ ออนซอน เดี๋ยวสิเอาเชื้อไปถิ่มไว้ในป่า มันเอิกอีกพี่น้อง ยุงบ่กัดบ่ มานั่งคักแท้ เต็มเลยค่ะ ไปค่ะ ไปหาต่อ โอ้ย มีแต่ดอกจุ่มๆ กินเล่นนี่ละ กินบ่